มาพี่น้องมา ได้อันตำซั่วพี่น้องตำซั่วมาม่าใส่อันหมึกใส่กุ้งพี่น้อง รอบบรรยากาศรอบแลงพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อบ่สุขูสุคน โอ้ยถ่านผักใหญ่พี่น้องเอ้ย เพื่อพี่เพื่อน้องนี่ มาเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีพี่น้องพ่อๆกับสองบ่าวน้อยเขยหล่าคือเก่าเช่นเคยพี่น้องเข้ามาชมขอให้พี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่น้อง
สบายดีปะลุง
สวัสดี ปะลุง
มาพี่น้องมา
ตำซั่วพี่น้อง
บอกว่าลุงนี่พัก
ตำซั่วมีปะลุง
ผักกาด
ถาดบักไงเลย
พักหยังพักแก้มพัก
ตัวบักง่ายเลย
มาเด้อพี่น้องเด้อ
กาดขาว
กาดข้าวด้วยปะลุง
จัดให้เด็กๆมื้อนี้ เด็กๆอยาก
น้ำมันนี่แหละอย่า
มากันอยากเอาลุยลุย
สบายดีพี่น้องมาเด้อมากิน
เมื่อจุกขู่จุกคนมา
นี่ปะลุง
ตำซั่ว
มาพี่น้องมา
ใส่มาม่าใส่ปลาหมึกใส่กุ้งใส่
โอ้ยุงนี่แม็ก
หน่อไม้ใส่รวมทุกอย่าง <laughs>
ยุงกินตา นั่นตัวโปะนี่ เฮ็ดนี่
ให้ตามสิบ่เห็นทุกคนนะพี่น้องเห็นแต่แขนแล้วมัน
ลุยลุย
ลุยบัด
อร่อย
กินกิน ร้อยเอาบ่
อร่อยติดใจหนูเลยจ้า
ปุ้ยน้ำจ่วย
เด้อพี่น้องเด้อ
ปุ้ยน้ำคักๆเอาน้ำขึ้นไปหวดซะก่อน
มันก็โหทุกคน
นี่ปะลุง
กิน
อืม
เอาน้ำขึ้นไปใส่ยามมันแห้ง
อืม
สดจักบาทก่อนน้ำค่ะ
ปลาร้านัวคักเนาะ
นัวเหมือน
แซ่บแท้ คุณแม่สั่งอีกเด้อ
เออมื้ออื่นจังสั่งใหม่ <laughs> แซ่บแท้ว่ะ น้ำอ้อยว่าแซ่บแท้
นี่ โอ้ยกิน
โอ้ย มาเด้อมาเด้อกินรอบแลง
อืม อืม
ตำร่วมเนาะ บ่ได้พ้อดน
สดเลย
บ่ได้กินกระโดดพ่อโดนเนาะ
อ้อยย่างลูก
นี่
เหลืออีกกุ้ง
เอาบ่ปลาหมึกลูก
อืมอืม
เอาบ่
ตั้งอยู่
เนาะ มา อืม ระวังเด้อตา
ต้องหลีตาเด้อ
พยายามพี่ไปบ่
เห็นแต่มือ
เขาไปน้ำจัง
อืม บุ้งยังหลายอยู่เหรอ บ่หลายแมวหายมา
อืม
นี่
ไปนู่นนะ อันนู้นขา เจ็บคอหรอก มันขาย มันเจ็บคอ กินประมาณเจ็บ มันก็
สดเลยมัน <laughs>
อืม เออ
วันนี้กินข้าวแกงได้ปะลุง
มันกินข้าวแซ่บบ่เลย กิน
หิวข้าวเฮ้ย
กินมื้ออื่นตำใหม่
แซ่บเด้อปะลุง
แซ่บน้ำอ้อยเด้อ
เอาไปกินแต่ลมเลย
กิน
ไม่ได้กินแต่โดนเลย
เช้าถึงเช้าหน้ามันใจ
เอาบ่หมึกก่อน
เอานะแม่ บวงบอกกับผม
ยำเย็น
คำแล้วพี่น้องคำแล้ว
ทำคอยลงแล้ววีวีแล้วไม่นุ่ง
ทำเลย คอยคำลงแรง
เอามาม่า
มาแล้ว น้ำกระตา
อะไรเลยใจหนูเลย
ระวังดีดตาเด้อ
ตาไปตามมันเลย เนี่ยบัวขึ้น
คักขนาดทำแล้วบัด
นี่บัวลอย อันนี้บัวนะ
โอ้
เฮ็ด
เป็นนก
พักเข้า
โอ้ย พิเศษมื้อนี้พี่น้องเลย
พิเศษคำ
รอบค่ำ เห็นบ่
แจ้งอยู่ พี่มั่วๆแน่นะเด้อพี่น้อง
มันคำ
บ่มีไฟพี่น้อง
เครื่องมาคำ เขาจะมาส่งคำ
นัวคักดิ
พอดีสดเนาะ บ่เผ็ดมือพอดีแซ่บ สดใส่ ไม่ได้
ใช่
คือทานแล้วเว้ย
ไปยังหา
นุ่งเลยลูก
เอาดิ
ผักบ่
ไปเฮามาแล้วมา อ้าวสำหรับคลิปนี้บ่าวน้อยขอจบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องมารับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวน้อยเขยหล่าเนี่ยเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อผู้เข้ามารับชม สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสำบายดีพี่น้อง
สบายด
สบายดีีป่าลุง
ป่าลุง